วันนี้เราอยู่กับเจ้าหน้าที่ฝึกหัด Liang Yue ผู้สำคัญในการแก้ไขคดีลักพาตัวเด็ก เอาล่ะค่ะ คิดว่าคุณสมบัติสำคัญในการเป็นตำรวจคืออะไรคะ
ฉันว่าความสามารถในการแยกแยะและการตัดสินใจที่รอบคอบ
<laughs> คำตอบเหมือนปู่เลอะเลอะเลือนๆที่บ้านเกิดฉันเลยว่ะ พวกนั้นน่าจะมาสัมเธอมากกว่านะพลอยเทีย
ใช่ปะฉันแม่งผิดที่ไม่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวอาร์เคนิสที่มีชื่อเสียงอะดี แต่ก็ทำไปเพราะเรตติ้งมันดีเท่านั้นแหละ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่โดนเด็กใหม่แย่งซีนไปนะฮะ
ไม่ซีหรอกจริงๆนะ ให้ยายเด็กนั่นได้แสงบ้างก็ได้อะตามคำที่ว่าชายเฉียงตูหลีเหนียงเชิงชัว เราต้องเป็นคนใจกว้างเท่าโลกอะ
พ้อยเทียนเกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ
เอ้ยเธอมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันอยู่ที่นี่นานแล้วค่ะ
เราจะไม่ทักทายกันหน่อยหรือไง
คนเงียบตอนทานข้าวและเข้านอนค่ะ
โอเคทำดีไอเด็กใหม่
ขออภัยแต่เรางานเข้าแล้วค่ะ มีรายงานเรื่องหัวขโมยที่ใช้อาเคนลอยตัวหลบหนีจากการจับกุมไปค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมแล้ว
พบผู้ร้ายแล้ว ช่วยจอดรถทีค่ะ
ฮะ ไหน
เขาวิ่งเข้าตรอกไปแล้ว
เวนต้องเปิดฉากไล่ๆอีกแล้วอะ เด็กใหม่เธอเข้าไปในรถนู่น นี่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกระโดดเหมือนจอมยุทธในหนังบูได้นะเฮ้ย รอด้วย
หยุด คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมจำนนแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาใช้ลูกแมวแทนสุนัขตำรวจแล้วเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว
เยี่ยมเลย
เจ้าหน้าที่ฝึกหัด Liang Yue จับผู้ต้องสงสัยได้ในเวลาเพียง 30 นาที และมีเจ้าหน้าที่ที่ไม่ระบุชื่อรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ไม่ระบุชื่อ เธอนี่มันพลอยเทียแกรู้อะไรปะ หึไม่พูดอะไรหน่อยหรือไง
ควรเงียบตอนทานข้าวแล้วเข้านอนเว้ย